สรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.อำเภอคลองขลุง หนึ่ง โครงการส่งเสริมการบริหารจัดการขยะมูลฝอยในครัวเรือน และการลดปริมาณขยะในชุมชน สกร.อำเภอคลองขลุง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เพื่อป้องกันลูกน้ำยุงลาย และควบคุมโรคไข้เลือดออกสกร.อำเภอคลองขลุงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สกร.อำเภอคลองขลุง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนองกระทุ่มหมู่ เจ็ด ตำบลหัวถนน อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร คณะครูและบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอคลองขลุง เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมรัตนคชาธารที่ว่าการอำเภอคลองขลุง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอคลองขลุงเข้าร่วมประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษาสังกัด สกร.ระดับประเทศสปีงบประมาณพุทธศักราช สองห้าหกหก โครงงานวิทยาศาสตร์การใช้และการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคมเรื่องชุดปลูกก่อพืชไร้ดินควบคุมคุณภาพน้ำอัตโนมัติประหยัดพลังงานไฟฟ้าในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้านวากรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ โครงการค่ายอบรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมตามหลักค่านิยม สิบสอง ประการระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดโนนดุมตำบลหัวถนน อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เพื่อปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรมให้นักศึกษาได้รู้จักการนำหลักธรรมไปใช้ในการดำเนินชีวิต ให้นักศึกษาสามารถพัฒนาตัวเอง ให้คิดเป็นทำเป็น แก้ปัญหาเป็นรู้หน้าที่ที่ต้องทำและรู้จักภัยของชีวิตลดและเลิกอบายมุขและสารเสพติดทุกชนิด โครงการอบรมเยาวชนรุ่นใหม่ ใส่ใจสุขภาพห่างไกลยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.อำเภอคลองขลุง ในวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดศรีพิรม ตำบลคลองขลุง อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโทษของยาเสพติด ได้รับรู้สถานการณ์ยาเสพติดภายในชุมชนของตนเอง และสังคมภายนอก และสามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลยาเสพติดได้และสร้างเครือข่าย แนวร่วมเด็กเยาวชน และประชาชนในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ